วิธีการเอาชนะคนที่ชอบพูดจาทำร้ายคุณ คนที่ชอบพูดจาให้ร้ายดูถูกเหยียดหยามหรือถากถางคุณ จริงๆแล้วนะคะ คนพวกนี้เนี่ยน่าสงสารนะคะ เพราะว่าก่อนที่คนเรานะคะ เวลาจะพูดอะไรออกไป มันต้องผ่านกระบวนการทางด้านความคิด ดังนั้นเนี่ยเขาน่าสงสารตรงไหนรู้ไหมคะ เขาต้องอยู่กับคำคิดลบๆแบบเนี้ยนานแค่ไหนแล้วก็ไม่รู้ กว่าที่เขาจะสามารถผลิตคำพูดแย่ๆเหล่านี้แล้วมาพูดใส่หน้าคุณได้ แสดงว่าคำพูดแย่ๆเหล่านี้มันจะวนเวียนอยู่ในหัวของเขาอยู่ตลอดเวลา คุณว่าเขาน่าสงสารไหมล่ะ เพราะเขาอยู่กับคำพูดแย่ๆเหล่านั้นนะไว้ในสมองของเขานานแค่ไหนแล้วเราไม่รู้ เขาอาจจะทนไม่ได้แล้วเขาอาจจะเก็บไว้ไม่ไหวแล้ว เขาถึงจะต้องสื่อสารมันออกมา คนที่ได้รับความเสียหายจากคำพูดลบๆคนแรกจำไว้เลยนะคะว่าไม่ใช่ตัวเรา แต่เป็นเขาต่างหากที่ได้ยินคำพูดแย่ๆเหล่านั้นเป็นคนแรก ลองคิดดูนะคะว่ากว่าที่เขาจะพูดสิ่งแย่ๆออกมา เขาอยู่กับความคิดคำพูดแย่ๆแบบนี้มานานแค่ไหน นานจนไม่ไหวต้องพูดออกมาเพื่อทำร้ายคนอื่น สิ่งที่เขาพูดเขาดุด่าว่าอะไรออกมาก็ตาม มันเป็นการบอกให้คนอื่นรู้ว่าที่แท้จริงแล้วเนี่ยเขาเป็นคนแบบที่เขาพูด และมากไปกว่าเขาเป็นแบบที่เขาพูดคือเขากำลังดึงดูดสิ่งแย่ๆเหล่านั้นเข้ามาหาตัวเขา สิ่งที่เราต้องทำคือสงสารแล้วให้อภัยเขาไปซะ อย่าไปเถียง อย่าไปโกรธ อย่าไปใส่ใจ ให้มองเขาเป็นเหมือนอากาศธาตุไปเลย แล้วตัดเขาออกไปจากสารระบบของความคิดเราทันที เพราะคำพูดเหล่านั้นนะคะไม่มีค่าพอที่จะให้เราเก็บมาคิดหรือเก็บมาเสียใจ เก็บมาเสียเวลา เรามีสิทธิ์ที่จะรับฟังคำพูดดีๆแค่ไหนก็ได้ เราฟังคำพูดดีๆเราก็จะเจอแต่สิ่งดีๆ เลือกที่จะฟังเลือกที่จะเก็บมาคิด ฟังเรื่องดีๆคิดเรื่องดีๆชีวิตเราก็จะเจอแต่คนดีๆและสิ่งดีๆนะคะเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนค่ะจำไว้นะคะว่าโฟกัสแต่เรื่องดีๆโฟกัสแต่คนดีๆแล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิตของทุกคนค่ะแล้วเจอกันคลิปถัดไปสวัสดีค่ะ